ผมทานไอ้น้ำงิ้วไปละ เมื่อกี้ทานน้ำงิ้วไปเรียบร้อย
เยอะนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะรู้สึกว่ามีมีโคลงตลอดลองยุทธใช้ได้ใช้ได้ เห็นโคลงตลอด ของพี่
สวัสดีนะครับใครที่ไม่ติดภารกิจก็มาทักทายผมไตไตนี่เขาต้องลดเค็มอ่ะ เบาหวานแล้วเป็น พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
เสียงมาหรือยังนี่เอ๊ะเสียงได้ยินเสียงชัดไหม
ก็นั่งทำคลิปเมื่อวานเดินมากอ๋อเมื่อวานเดินมากอืมแสดงงานเยอะดิเมื่อวานเมื่อวานเออพอแล้วเดี๋ยวค่อยไปหนักมื้อเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ อืม อันนี้ก็ถุงเดียวนะครับน้ำงิ้วมาเด้อทานด้วยกัน ก็ทักทายทุก
นะ <laughs> สนุกสนุกไป แต่ของยุทธเนี่ยไอ เอ ไอ เขาดันแล้วเนาะก็พยายามต่อไปนะเป็นกำลังใจให้ ก็ทำเยอะ
ไอ้เป็นกุ๊กดูแลแน่นอนเลยใช่ไหม <laughs> แม่ทำมานะทำอาหารให้ทานนะเนาะ เพราะเราทำไม่ได้ ไม่เบาหวาน <laughs> ผมทุกวันผมเสี่ยงเบาหวานนะของผมอ่ะ ไอ้น้ำตาลในเลือดผมร้อยกว่าแล้ว ผมก็พยายามเลี่ยง
หลุดไปเลยอ่ะ เอาไม่หลุดเอาหลุดดิ หลุดไปเลยอ่ะ นี่มาใหม่
การที่เวลาเราทานอะไรเข้าไปแล้วมันไปเกิดกรดยูริกนะเราพยายามหลีกเลี่ยงก็ก็จะดีขึ้นใช่ไหมเอง ไตไม่ดีเอ้าไตไม่ดีเอาเหรอ <laughs> อย่าอย่าได้ชื่อใหม่เป็นไอสารพัดโรคนะ <laughs> ผมก็ปวดท้องเอ๊ะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันปวดท้อง
นะ
ไตไตนี่เขาต้องลดเค็มอ่ะ เบาหวานแล้วเป็นเมื่อวานไลฟ์ตอนเย็นเมื่อวานนะอืมวันนี้มาไลฟ์ตอนกลางวันก็ดีหน่อยหนึ่งชั่วโมงยุดอืม ทานข้าวกับอะไรอ่ะ ถ้าเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายเขาจะใส่ถั่วเน่า โอ้ยแซ่บ
การดีกว่าเนาะก็ตามสภาพ <laughs> ไม่รู้ไอ้พูดอะไรผิดหรือเปล่า เมื่อกี้ไปกดอะไรไม่รู้
ตาดีที่สุดแล้ว ผมโชคดีผมไม่เป็นนะผมก็เลยโอ้โชคดี B อ๋อ B คูณหนึ่ง N B ก็น่าจะเป็นค่ากลางหรือเปล่าค่ากลางเป็น C หรือเป็น B อ่ะส่วนใหญ่เขาได้กัน B ใช่ไหม แล้ว B เยอะไหมถ้าถ้าถ้าเป็น A ได้เท่าไหร่ดิ ตาดีที่สุดแล้ว ผมโชคดีผมไม่เป็นนะผมก็เลยโอ้โชคดี B อ๋อ B คูณหนึ่ง N กว่าจะเลิกก็เย็นพอดีก็เลยไม่ได้เข้ามาเมื่อวาน แต่วันนี้ก็มาประชุมแต่เช้า เดี๋ยวก็ทานอาหารด้วยกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวชวนทานอาหารด้วยกันนะครับอืม อืม เผ็ดเหมือนกัน การบวมจะลดลงอ่ะ แต่ที่ที่สุดก็อยู่นิ่งๆกันแหละ <laughs> เขาให้เราพักผ่อนเนาะให้นอนก็ลองนอนนั่นแหละเออ ตรงนั้น ตอนตอนเกษียณของพี่นะตอนเกษียณนั่นแหละ เขามีตัดเกตโอ้โหถ้าลาอื่นจะโดนไปหักตัดเกต เอเป็นความดันนั่นไม่ใช่เหรอ
อยากรู้ทำอะไรคลิปยาว คลิปสั้นเนี่ยไม่ต้องถามเลยไม่ไปไหนเลยคลิปสั้นอ่ะ ทำมั่งไม่ทำมั่งตามนั้น
ไม่ออกใช่ไหมอืมน่าจะมีผลหรอกเนาะมันขับไม่ออกก็ไปตกค้างตามข้อต่อต่างๆก็กลายเป็นไอ้เป็นเกาต์แหละ อืมอืมต้อง ตับ <laughs> อร่อยอร่อย เลยไม่ต้องเลยก็เลยสบายนิดนึง ทำแป๊บเดียวก็ได้ละ <laughs> แต่ของพี่นี่คือจังหวัดประเมินของพี่นะถ้าร้อยยี่สิบหกขึ้นไปเนี่ย <laughs> เบาหวาน เออทานยาอ๋อน้ำตาลปกติ ทานยาเอาเหรอ <laughs> ไอ้เป็นกุ๊กดูแลแน่นอนเลยใช่ไหม <laughs> แม่ทำมานะทำอาหารให้ทานนะเนาะ ก็เราทำไม่ได้ เกาเลยนะส่วนใหญ่ แม่ผมก็เป็นมานานเหมือนกันก็ไม่หายสักทีครับ ยากอยู่ตกเกาอ่ะเข้ามันเป็นลักษณะ ก็ใส่ดอกงิ้ว ดอกงิ้วก็มาจากต้นงิ้วครับ
ไปเรื่อยๆ <laughs> ขยันหน่อยก็สองคลิปสามคลิปแต่เน้นคลิปยาวมากขึ้นนะคลิปสั้นไม่เท่าไหร่เพราะว่าทำไปไม่ไม่ได้ก็เลย
ไม่เคยจริงอ่ะจริงเหรอทำไมไม่ได้อ่ะทำไมไม่ทำไมไม่เรียกร้องอ่ะ <laughs> ถือป้ายมีตารางมีเลทให้ครับของผมนะแต่ของผมมันเอาเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์ไปไปคูณ เงินเดือนนะครับมีเกณฑ์เขาอยู่มีค่าแต่วันนี้ก็ได้จนเที่ยง เมื่อเช้ามีประชุมเดี๋ยวก็ลงไลฟ์ก็มีประชุมต่ออีก โอ้ยอาชีพประชุม แล้วเอลากี่วันนะ ลาวันเดียวใช่ไหมถ้าไม่ดีขึ้นก็ลาต่อดิใช่บอก ที่เป็นยาเกาหรือเปล่าแม่ผมยังทานยาเกาอยู่นะอืม แม่ผมก็มีทั้ง ความดันเอ้ยเบาหวาน หรือเปล่าเนาะอืม อาจต้องไปหาหมอหรือเปล่าบวมไหมอ่ะไม่บวมใช่ไหม บวมเยอะไหม ถ้าบวมเยอะๆต้องไปหานะ แล้วพักผ่อนอยู่บ้านกับใครกับแม่ใช่ไหม แสดงแม่หรือเปล่าเนาะ อาจต้องไปหาหมอหรือเปล่าบวมไหมอ่ะไม่บวมใช่ไหม บวมเยอะไหม ถ้าบวมเยอะๆต้องไปหานะเมื่อวานไลฟ์ตอนเย็นเมื่อวานนะอืมวันนี้มาไลฟ์ตอนกลางวันก็ดีหน่อยหนึ่งชั่วโมงยุดอืม